มีแบบที่ไม่มีหนามนี่
ในเอารองเท้ามาให้
ว้าว
รองเท้าคืออะไร รองเท้าเขาใส่อยู่แล้วคุณป้า นี่อ๋อถุงมือ
ถุงมือ
ถุงเท้า ถุงงงรองเท้า ตัวเองต้องใส่รองเท้าอยู่แล้วทำไมต้องเอารองเท้า
สวัสดีแล้วสวยแล้ว
สวัสดีจ้าเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเปิ้ลอาฮ่าคุณแน่มื้อนี้ยายเปิ้ลมาสวนคุณมูแม่แล้วค่ะเด้อนี่เพิ่นเห็นเจ้าเพิ่นสิดีใจคักเลย
แฟกไปแล้วเบิ่งนะ
ยายสายฝนเนี่ยยายยมแล้วจ้ะเด้อเพิ่นคิดฮอดเพิ่นถามหา
ฝากหวัดดีเด้อสั้นไลน์ไปหาแม่ก็ได้นะ
โอ้ย
น้ำแข็งท่วมอยู่นี่แล้วไปได้บ่ได้
นี่เห็นปะ
ปีกายนี้ว่าสิไปบ้านเฮาไปเลยบ่ได้เลย
มาสวนไอ้มูแม่เนาะหูจักกันมา40 กว่าปีละเพิ่นปลูกผักปลูกหญ้างามงาม มาบัดนี้ยายเปิ้ลสิพามาเบิ่งไฮไลท์ จุดมุ่งหมายของยายเปิ้ลเด้อมื้อนี้
เมื่อวานนี้เก็บออก30หน่วยได้นะ
เอามันสุกหมดแล้วบ่ โอ้ยเนาะเพื่อนๆเบิ่งที่น่ะ เปิ้ลจะเอาสัก5 กิโล ได้ไหม
เอา5 โล 6 โลก็เอาจะ
จ้าโอ้ยยังเป็นงาม
ไปไหน แล้วก็จะไปด้วย
โอ้ยเพื่อนๆจ้ายายเปิ้ลบ่เคยเห็นค่าต้นจักเทื่อ ยายเปิ้ลเพิ่งเห็นแล้วค่ะเด้อเนี่ย โอ้ยไอ้เก็บยังไงยายยมมาบอกหน่อยมันเป็นขนด้วยเนี่ยโอ้ยเจ็บนะเนี่ย
อุ้ยเอาเงียบถุงมือมา
อุ้ย อุ้ยยายมันคือปักมือ พาดเพื่อนๆจ๋า อุ้ยสะอ่อนคัก คุณ ไอ้ลูกแบบไหนเนี่ย
กินได้ถึงมดแถวนั้น
มันสุกคือมันแก่หรือมันเด็กเนี่ย
มันบ่ทันแก่สิเอาเมี่ยงแก่เมี่ยงอ่อนมันทางพี่ อันนี้ถ้า อาทิตย์นี้ชิโลออกให้หมดแล้วสิตัด
ยายเอาหากิโลยายก็เฮ็ดให้เปิ้นเอาแบบใดเม็ดมันมีเม็ดไหม
บ่มีเม็ด
พี่วิต้องใส่ถุงมือนะมันเจ็บมากเลย
นี่ไง
เพราะมันไม่จับเมื่อกี้มันปักมือค่อยก็นึกว่ามันนิ่ม
ใช่ก็เห็นแล้วล่ะน้ำมันอะ
แต่อันปักนี้ได้แซ่บนะอันบ่มีน้ำบ่ค่อยแซ่บดอก
ตี้ ก็เปิ้น
อันไหนก็ได้ใช่ไหมเนี่ยสรุปมันแมวกลายพันธุ์นี่
แมวกลายพันธุ์เหรอไปไงพี่
ก็ปกติแมว ป้าทำไมมันแหลมอย่างเงี้ย
เอาลูกใหญ่ๆหน่อย ยายบ่เดินลำลีลำไรเด้
เออเอาโหลดนี่
เดินหลายๆเจ็บแอว
มีแต่ผู้หูเรื่องนี่บ่พา
หวานนี่ออก
เนาะ
30
ป้า มันแก่ไหม
บ่แก่บ่แก่
ป้าอัน
ยิ่งยิกบ่เข้ายิ่งแซ่บ
หุย หุย
อุ้ยแกใช้ถุงมือดึงเอาเลยพี่
ไอ้ไม่อย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนหนูตั้งหลักก่อนเดี๋ยวมันเจ็บ
ไม่เห็นเป็นไร
แกทำไมมือเดียวเหมือนถุงเหมือนกันวะเนี่ยทำไมคนนึงเจ็บคนนึงไม่เจ็บ
ป้าหนูไม่ได้เกษตรกร
เปิ้ลก็อยากมีโมเมนต์ที่เก็บได้นะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยว
ก็เอารองเท้ามาให้หน่
เดี๋ยว
ลองขุด
โอ้เดี๋ยว
เอารองเท้า
โอ้มันคือเจ็บแท้รองเท้าอย่างถุงมือโอ้ตายตายตาย เอานี่เด้อ
เดี๋ยวเปิ้ลต้องใส่ถุงมือ
มันไม่เราไม่จับตรงที่นี่เพื่อนๆเนี่ยป้า เจ็บ โอ๊ย
บอกแล้วโอ้ ไม่ได้ ถึงบอกว่าไอ้แมวผสมเนี่ยเมืองไทยมันไม่มีขนน่ะ
พันนี้มัน
มันไม่มีขนไม่ค่าอร่อย
เอาเหรอ
แมนบ่
เอออันขน
ป้าเพื่อนๆไอ้นี่ไม่ใช่ใบนะไอ้นี่ก็ลูก
แม่ลิงมี
อุ้ยนนนนนนเนี่ยโอ้โหนั่นนะ
เมื่อวานนี้เขาสอนเขาเจ็บเอาแต่อันเวียลิงมัน
นนนนนนน ใหญ่ๆไหม
ไม่ต้องใหญ่มากมันปอกยากด้วยนะพี่ใหญ่ๆเยอะโอ้ยเจ็บมือเลย
อุ้ย คุณป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว
เดี๋ ยวหาตรง
เลือดออกหรอก
เดี๋ยว
ไม่
เอ้ย
ไปเอา
ถุงมือ
ถุงมือมาให้แอปต้น
อ๋อนี่ไงหนูใส่สองชั้นแล้วคุณป้า
เออ
เนี่ย
เนี่ย
โอ้โหดูสิเนี่ยมันคมมากเลย
สวยมากเลยพี่ลูกตรงเตง
เดี๋ยวมันตกใส่หัวพี่
อย่านะอย่านะไหนไปดูตะกร้าไป
ไอ้ลูกนี้เนี่ยมันสองรอบแล้วนะ โอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวตัดซะเลยนี่
หัวหู
คุณป้าอันนี้มันเหลืองๆหน่อยมันแก่ไปหรือเปล่า
ยาย
ไม่แก่
โอเค
ขอบคุณค่ะโอ้ยหัวอีนี้ละนี่เจ็บ
แม่บอกแล้วก็อันนี้แหละไอ้ตัวนี้แหละ
โอ้ ย โอ้ยพี่อยาวเหลืองนะ
มัน
ไม่อันนี้เก็บเข้าไปก่อนไม่
เก็บจะโดนหัวรอบที่สาม
เดินรอบหลายรอบแล้ว
ได้หมดแล้วนี่
จับมาโหลดยายอันนี้กินได้จับมาโหลด
เอามาย่ายมา
ตะกร้า
อย่าให้มันเหลือง
บ้าบ้าบ้าบอกว่า
<laughs>
เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวกลัวมัน
โอ้ยเงือด
ตะกร้ามา
หลาย อย่าโยนเด้อหัวแตกเลยนะ พี่คิดว่าตรงไหนเอาก็เอาสิจ้าน้องก็ไม่รู้น้องก็กลัวมันจะเจ็บซะเนี่ย
พี่ก็ดูไม่เป็นอ่ะ
พาดเพื่อนๆมันหย่อนแสงหาแสงกัน
แบบฟักเมืองไทยมันไม่มีหนามนี่ป้า
สุดยอดสุดยอด
ทำไมที่นี่มันมีหนามอ่ะ
ฟัก มักน้ำมักเนิมโอ้ยบ่พอกัน
ว้าว
มันมีเล็ก
สุดยอดเพื่อนๆ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวหนูช่วย
ยายบ่เคยเห็น
หอมเลย
เพิ่งเห็นเนาะค่ะเนาะ
มัน
เต็มเลย ว้าว
ยายเปิ้ลบ่เคยเห็นเคยแต่กิน โอ้ตายแล้ว ยำได้ด้วยเหรอ
ว้าว
สวยด้วย
หน้าคนเหมือนกันแหละสุดยอด
แล้วเดี๋ยวจะติดใจ
สวย
กินแล้วจะติดใจคุณน่ะ
เอาไปเก็บเมียนแคนเลอร์ ใส่หลังโฟม
จ้า
เอาหนังสือพิมพ์วางแล้วใส่เป็นสั้นเป็นสั้น
ที่อยู่ได้นานเนาะ
อยู่ได้ฮอตเดือน11 12
อันนี้มันพันธุ์อะไรคุณป้าไม่ใช่ของไทยใช่ไหม
เอาพันธุ์เข้ามาจากฝรั่งเศส
อ๋อของฝรั่งเศส เพราะว่าของเมือง
แต่ย่างกัน เคยซื้อย่างบุมีหนามมาปลูกแล้วบไม่อร่อย
ไม่อร่อย
โอเค โอ้ยสุดยอดเลยนะ จ๋านี่เขาเรียกฟักแม้ว แบบมีหนามแล้วจ้ะ แต่คนละแสบก็บ่มีหนาม
แซ่บกัน
เออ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 โอ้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 มันจะช้ำ
เออซ้ำแล้วมันบ่ดี
มันสิบ่แซ่บเอายายเอาไปตำได้แม่นบ่เนี่ย
ได้กับน้ำยาขนมจีนขนมจีน
ป้า กินสดๆบ่คือต้ม
เขาลวกกับน้ำพริกกะปิ
อ้าเหรอ
มึงซอยแล้วมึงตัดเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้
ค่ะ
แล้วมาขูดกับมด
กินลำบาก กินลำบาก
มาขูดมันก็กินบ่ได้แล้วมันหนาม
เอาทิมเบิดมาสันถอเปลือกคือปลูกปอกบักฮุงอ่ะ โอเคพอแล้วมั้งนะพอแล้วยายเปิ้ลจะผักชีด้วยนะ คน งามงาม นี่ค่ะนี่ผักตังโอใช่ไหมยาย
ทีนี้ไปเก็บให้เขาไป2 โล
ตั้งโอใส่แกงจืด
พี่ทำพี่รู้ใช่ไหมผักอย่างเงี้ย
ทำมาสุกี้ยากี้ก็อร่อย
ก็เขาทำไอ้นี่ไงอะไรนะแกงจืดต้มเลือดหมูอ่ะเขาจะใส่ตั้งโอ
ไปกิน ไปต้มจุ่มกินร้อนๆอากาศเย็นๆ
ทำไส้หมูสับนะ
โอ้โหกลัวเลยนะ
ป๊าดสุดยอดเลยเนี่ย
ถูกหัวสองที
เป็นโดนทีหนึ่งโอ๊ะเลย
กลัวเลย เออ
อะไรลูกเดี๋ยวก่อนสิคุณยายไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวก่อนแป๊บเดียวนี่เลิกคลิปนี่สะใจยายเปิ่นมาเห็นฟักแมว เจ้าคือเศร้าได้ไอ้ยายไอ้เรื่องไอ้ น้ำสุขภาพเนี่ย เศร้าได้
มันก็เลย บ่ได้กินแล้วมันก็เลย
เศร้าเลยจี
ตาก็ไม่กิน
คนไปเลยเด้อค่ะเพื่อนๆจ้า
อ๋อฮะ
บ๊ายบายแล้วจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ๊ายบายค่ะ
บายบาย